สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี๋ Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตี๋จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า HONDA Forza 300 นะครับสีขาว แหมสภาพสวยพร้อมของแต่งเลยนะครับคันนี้ครับแต่ก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตี๋ครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันครับ 100% ร้านเราครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ1เดือนเต็มนะฮะเอาเลยครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา 36,359 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะครับรถสภาพโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับนี่ครับตุ้มไปแฮนด์เดิมปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมๆประกับไฟฟ้าเดิมนะครับชุดคอนโซลเดิมๆก็มีแรปสติกเกอร์ลายคาร์บอนนะครับ นี่ฮะมือเบรกเดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับ นี่ครับ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับนี่ครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ในส่วนของด้านหน้าครับอันนี้เป็นชิวหน้าไฟฟ้านะครับตัวชิวยังเป็นชิวเดิมอยู่นะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะฮะคันนี้ ยางหน้าหลังเต็มๆครับท่านผู้ชม ล้อหน้าหลังนะครับนี่ครับพ่นสีแดงสวยงามนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ ชุดแฟริ่งก็แนบสนิทชิดทุกจุดมีตำหนิบ้างนะครับตามการใช้งานเห็นไหมครับ นี่ฮะตามการใช้งานนะครับ นี่นะครับ คันนี้ยังเป็นท่อเดิมนะครับนี่ครับ ตัวเครื่องก็แห้งๆนะครับสวยใสนะครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับมาฟังเสียงท่อกัน อันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับก็เสียงค่อนข้างเพราะนะครับไม่ดังจนเกินไปในส่วนของโช้คหลังก็เป็นโช้คหลังแต่งจาก OHLINS นะครับเป็นของแท้นะฮะ นี่ครับ จานเบรกด้านหลังครับเต็มๆเลยครับนี่นะครับโอ้โห ยางหลังครับเต็มๆเช่นกันนะฮะ นี่นะครับ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ นี่ฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ ในส่วนของฝั่งซ้ายครับนี่ครับ นะครับโอ้โหครอบเครื่องพ่นเป็นสีม่วงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับตัวเครื่องไม่มีรอยล้มแปะ นะครับส่วนชุดแฟริ่งก็ แนบสนิทชิดทุกจุดนะครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยจากการใช้งานนะครับ นี่ครับจานเบรกด้านหน้าครับ เต็มๆครับก็บอกว่าสึกเพียงเล็กน้อยเลยนะฮะอันนี้คือ 30,000 กิโลเมตรแท้อันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าค่อนข้างสวย รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 75% นะครับส่วนรายละเอียดนะครับและราคาสามารถ ดูรายละเอียดได้ครับที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ